สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คลิปที่จะนำเสนอต่อไปนี้ มีชื่อว่ามันตามมาลงทัณฑ์ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกรรมและการสยองขวัญ ที่ได้รับการตอบสนองจากกรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับฟังได้ เพื่อนที่เป็นหมอในโรงพยาบาลใกล้บ้าน เล่าเรื่องแปลกของคนไข้รายหนึ่งให้ฟัง ซึ่งน่าจะเป็นอุทาหรณ์อะไรบางอย่างได้ดี จึงขอนำมาเล่าสู่กันฟังดังนี้นะครับ การสนทนาได้เริ่มต้นแบบม้วนเดียวจบ ตั้งแต่เป็นหมอมาไม่เคยเห็นผู้ป่วยรายใด ต้องผ่าตัดทุลักทุเลซ้ำซากอย่างนี้เลย 3 ปีต้องผ่าตัด 5 ครั้งและหนักหนายิ่งขึ้นทุกครั้ง สมมุติผู้ป่วยรายนี้ชื่อว่าบุญมา นามสกุลบุญน้อยก็แล้วกันนะครับ ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็เพื่อมาทำแผลที่นิ้วก้อยที่ถูกตะภาพน้ำกัด หมอให้ทายากินยาแก้ปวดแก้อักเสบ แล้วกลับบ้าน ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีก ครึ่งเดือนต่อมา บุญมากลับมาใหม่ แผลเก่าอักเสบรุนแรงบวมใหญ่ พอตรวจพบว่าเชื้อโรคกินเข้ากระดูก จะต้องตัดนิ้วเพื่อไม่ให้เน่าลุกลาม ซึ่งนิ้วเท้านั้นอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นครึ่งปีบุญมาไปเที่ยวชายทะเล เขาถูกตะภาพน้ำกัดที่นิ้วเท้าอีก อะไรเจาะจงได้ถึงขนาดนั้น นิ้วเท้าของบุญมาที่ถูกตะภาพน้ำกัดครั้งที่สองอักเสบบวมใหญ่ภายในเวลา2 วัน เมื่อมาฉายเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก็ได้พบอีกว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงกระดูกหมด จึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีก1 นิ้ว เวลาผ่านไปไม่ถึง1 ปี บุญมากลับมาที่โรงพยาบาลอีก ครั้งนี้แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดอักเสบบวมใหญ่ขึ้นพร้อมกัน พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าแย่กว่าเดิม เชื้อโรค แพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรง เชื้อโรคนั้นกำลังกลายเป็นมะเร็ง จะต้องผ่าตัด ฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมดก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปอีก บุญมาต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง 20 กว่าวันด้วยสภาพของ ผู้ป่วยด้วน วันหนึ่งลูกชายของญาติ อุปสมบท บุญมาไปช่วยงาน คืนนั้นผู้ร่วมงานบวชนอนค้างที่วัดกัน 4-5 คน เคราะห์หามยามร้ายของบุญมายังไม่จบสิ้น หนูตัวหนึ่งเจาะจงมากัด ตรงขาด้วนของบุญมาคนเดียว กัดแล้วมันก็หนีไป บุญมาสะดุ้งตื่น ด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันตกใจกับเสียงร้อง พากันตื่นกันหมด แผลที่หนูกัดไม่กว้างไม่ลึกนัก มีเลือดซึมออกมา แต่ทุกคนพากันตกใจ ที่อยู่ดีๆทำไมจึงมีหนูมากัด คนนอนหลับ เพราะหนูจะกัดกินก็เฉพาะศพเท่านั้น ไม่กัดกินคนเป็นๆแบบนี้ บุญมา ขวัญเสียถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติมจนคิดว่าตนเองคงจะต้องตายในไม่ช้า มันทารุณจิตใจมาก ไม่นานต่อมาเกิดอาการเจ็บคันบริเวณแผลเก่าที่มือที่เท้าอีก บุญมารีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลโดยเร็ว ผลการฉายเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งกินลึกเข้าไปมาก หมอจำเป็นต้องจัดการตัดแขนขา ทั้งท่อนของบุญมาทิ้งไป หมอซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้แปลกใจในชะตากรรมของ บุญมานัก จึงสอบถามประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง และได้ความว่า บุญมาชายอายุ 43 ปีคนนี้อาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างก่อสร้าง ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำชอบแกล้มเหล้าด้วยปลาน้ำจืด โดยเฉพาะชอบกินเต่ากินตะภาพน้ำ บุญมาเคยได้ยินมาว่าใครกินตะภาพน้ำได้ถึง 10-20 ตัวแล้วตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบอีกทั้งยังช่วยบำรุงไต บุญมาจึงเพียรหาตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าขาว บุญมากินตะภาพน้ำมาแล้วเกือบ 20 ปี นับไม่ได้แล้วว่ากินเข้าไปได้กี่ตัว วันหนึ่งบุญมาซื้อตะภาพน้ำ ตัวใหญ่จากตลาดมา ตะภาพน้ำตัวนี้น้ำหนักตั้ง10 กว่ากิโลกรัม เขาดีใจมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวไม่หมดจะต้องค่อยๆกิน ที่บ้านไม่มีตู้เย็นให้แช่เก็บไว้จึงต้องกินผ่อนทีละน้อย ตะพาบน้ำเป็นสัตว์อายุยืนอดทนไม่ตายง่ายๆไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใดก็อดทน มีชีวิตอยู่ได้เป็นปี บุญมาเห็นแก่กินไม่นึกถึงว่าตะพาบจะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด มันต้องเจ็บปวดแสนสาหัสครั้งแล้วครั้งเล่า เขาตัดเฉือนเนื้อตะพาบ ส่วนต่างๆตามความพอใจมาปรุงอาหารทีละชิ้นทีละชิ้น บาดแผลรอบตัวตะพาบเขาทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมากเพื่อไม่ให้ เนื้อตัวตะพาบเน่าตะพาบตัวนั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือนจากนั้นบุญมาจึง ประหารเอามากินเป็นมื้อสุดท้าย บุญมาพอใจกับวิธีที่จะได้กินเนื้อตะพาบสดๆทุกวันอย่างนี้เรื่อยมา อาการเจ็บป่วยเรื้อรังทำให้บุญมารู้สึกเจ็บปวดทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ แม้ยังมีลมหายใจอยู่แต่ก็ไม่ต่างจากได้ค่อยๆตายลงไปอย่างแสนสาหัส จากกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ เพื่อนได้ย้ำ ในตอนท้ายว่า ผลสรุปประวัตินายบุญมา นามสกุลบุญน้อยที่โรงพยาบาลบันทึกไว้ในตอนท้าย มีอยู่ประโยคหนึ่งว่า แสดงให้เห็นกรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตาม มันตามมาทันและมาลงทัณฑ์ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า นี่แหละครับเรื่องราวของบุญมาบุญน้อยก็ จบลงไปแล้ว คิดว่าเรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับ เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิดพิจารณาว่าชีวิตเราชีวิตเขานั้น ใครๆก็ต้องรักต้องหวงแหน เป็นธรรมดา ทำกรรม ใดไว้กรรมนั้นก็ย่อม ตอบสนอง เป็นธรรมดา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามเรา มาด้วยดี โปรดติดตามในคลิป ต่อไป ในเร็วๆนี้สวัสดีครับพบกันใหม่